มาดูคุณย่ากินข้าวกันค่ะ
มากินข้าวเด้อ
แกงปลาย่างของคุณย่า อันนี้แกงคั่วไก่ของคุณป้าเมื่อเช้า ส่วนอันนี้เป็น จุ๊บผัก หรือว่าลาบผัก มีผักบุ้ง มีถั่วฝักยาว มีเห็ดขอน ก็ใส่ปลาทู ใส่เครื่องลาบ แต่ไม่ใส่ข้าวคั่ว นะคะ กินกับใบมะละกอดิบ อันนี้จานข้าวของใครก็ไม่รู้ ครึ่งหม้อ อร่อยค่ะ ลาบผัก กินกับใบมะละกอดิบอร่อยนะ แต่คุณย่าคงไม่กิน
ไม่เคยเห็น
คุณย่าไม่มักสู้มักซนเท่าไหร่
แต่ว่าอร่อยจังเลยลาบผัก
กินคำใหญ่ๆเลย หั่นฝอยอยู่หรอก แกงคั่วไก่ของคุณป้า เขาทำให้พี่สาวเขากิน คุณย่ากินข้าววันละกี่มื้อ 3 มื้อ
เผลอๆ 5 มื้อ
<laughs> มีคนแซว ตอนนี้บ่ายโมงนะคะ แต่คุณย่ากินง่าย กินง่ายแบบยากๆ ถ้าจะเป็นกับข้าวที่เป็นกับข้าวอย่างนี้จริงๆจังก็ เป็นน้ำพริก เป็นแกงปลา เป็น ลาบผักอะไรอย่างนี้คุณย่าก็กินได้ แต่ถ้ากับข้าวปกติของคุณย่าก็คือ แต้เหนียวมะม่วงสุกค่ะ สับปะรดคุณย่าก็กินได้องุ่นคุณย่าก็กินได้ นี่คือกับข้าวปกติของคุณย่า คนโบราณก็กินกับข้าวแบบโบราณโบราณ นอนหลับอยู่นะคะเนี่ย ปลุกขึ้นมากินข้าว
อร่อย ไม่ผิดหวัง อร่อยมาก
แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกินข้าวกับคุณย่าก่อน เดี๋ยวคุณย่าจะกินหมดก่อน